สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ วันนี้ผมมีกล้วยไม้พม่านะครับผมรองเท้านารีหนวดราฤาษีอุ้มผาง นะครับผมตัวนี้ถือว่าเป็นกล้วยไม้รองเท้านารีที่ค่อนข้างหายากมากๆ แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงมากนะครับผมกว่าจะนำเข้ามาได้เขาขายกันต้นละ200-300เลยนะ อันนี้นะครับผม วันนี้ผมมีมาผมไปแย่งคนอื่นมาได้แค่10 กรัมนะครับผมรองเท้านารีหนวดฤาษีอุ้มผางครับผม ตัวนี้เลยนะครับผมสวยมากครับผมงานมาต้นใหญ่สวยเลย1กรัมแบบนี้จะได้ประมาณ 3-4 ต้นขึ้นนะครับผมขายกรัมละ420 บาทรวมส่งนะครับผม กรัมละ420 บาทรวมส่ง3กรัม 1,000 บาทไปเลยนะครับผมจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไปเลยใครสนใจรองเท้านารีหนวดฤาษีตรงนี้นะครับผมถือว่าหายากมากๆนะครับผมเป็นรองเท้านารีหนวดฤาษีที่ดอกสวยหายากและเป็นไม้พม่าด้วยนะครับผมตัวนี้นะ ใครสนใจตัวนี้ทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม1กรัมแบบนี้ถ้าต้นเล็กแบบนี้ก็จะได้ประมาณ 4-5 ต้น ถ้าต้นใหญ่ก็จะได้ประมาณ 3 ต้นเนาะใครสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาผมที่เบอร์ 0959418988 นะครับผม1กรัม420 บาทรวมส่งนะครับผม1กรัมคือแบบนี้นะ1กรัมต้นใหญ่ครับผม1กรัมคือแบบนี้นะครับผม420 บาทรวมส่งใครรับ3กรัมผมให้ไปเลยนะครับผม 1,000 บาทรวมส่งนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมใครสนใจรองเท้านารีหนวดฤาษีตัวนี้โทรมาหาเรา add ไลน์มาได้เลยนะที่เบอร์เดิม 0959418988 ครับสวัสดีครับ